ตามกฎหมายสามารถไปเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญในข้อตกลงซื้อขายที่เซ็นกันไปแล้วได้หรือไม่ กลับไปที่เรื่องเรือดำน้ำ
เรือดำน้ำหลายคนก็อยากรู้สรุปจะเอายังไง จะเอายังไงคะ
เริ่มปักหมุดจากตรงนี้ก่อน
ค่ะ
กองทัพเรือหารือไปที่สำนักงานอัยการสูงสุด
ค่ะ
หารือสามประเด็นด้วยกัน
ค่ะ
ไปดูสามประเด็นหารือเรือดำน้ำ
หารืออะไรบ้าง
ของกองทัพเรือกันดูบ้าง
ค่ะ
หารือประเด็นอะไรบ้างเอาขึ้นจอเลย
สามประเด็นใช่ไหม
ประเด็นที่หนึ่ง
เริ่มจากประเด็นแรก การปรับแก้เครื่องยนต์เป็นสาระสำคัญหรือไม่
เพราะข้อตกลงซื้อขายเรือดำน้ำระหว่างไทยกับจีนตกลงไว้ว่าเครื่องยนต์ที่จะนำมาติดตั้งเรือดำน้ำต้องเป็นเครื่องยนต์จากเยอรมัน
แล้วถ้าไม่ใช่
ตัวเรือจีนต่อ
ค่ะ
แต่เครื่องยนต์ต้องมาจากเยอรมันปรากฏว่าเยอรมันไม่ขายให้จีนถ้าจีนจะเอามาติดเรือรบ
เยอรมัน ค่ะ ค่ะ แล้วยังไงอ่ะ
โอเค
เป็นสาระสำคัญไหมล่ะถ้าจะเปลี่ยน
เมื่อไม่ขายจีนก็ไม่มีเครื่องยนต์เยอรมันมาติดเรือดำน้ำส่งมอบให้กับประเทศไทย
ค่ะ
ดังนั้นตรงนี้จึงเป็นประเด็นหารือประเด็นที่หนึ่งการปรับแก้เครื่องยนต์จีนพยายามพยายามจะเสนอเสนอ
เครื่องยนต์จีน
เสนอเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์จีน
ใช่
ยืนยันว่าเป็นเครื่องยนต์จีนที่ผลิตตามพิมพ์เขียว
ของ
ของเครื่องยนต์เยอรมัน
เยอรมันแต่เป็นเครื่องยนต์จีนไง
ดังนั้น มาตรฐานเทียบเท่าเครื่องยนต์เยอรมันฟังได้ฟังไม่ได้ก็ว่ากันไป
แล้วเราจะเป็นเจ้าแรกที่ได้ใช้ด้วย อืม
เรือดำน้ำเรือดำน้ำเรือดำน้ำจีนก็ยังไม่ได้ติดตั้งก็ยังไม่เคยใช้งานไอ้เครื่องยนต์ไอ้ตัวที่จีนเขาผลิตเองเลย
เราจะเป็นเจ้าแรกที่ได้ใช้เครื่องยนต์รุ่นนี้ ใช่ เราจะได้เป็นเจ้าแรกด้วยอืม
ประเด็นแรกก็คือการปรับแก้เครื่องยนต์ก็คือจีนขอเปลี่ยนเครื่องยนต์การปรับแก้เครื่องยนต์เป็นสาระสำคัญหรือไม่ประเด็นที่สอง
เป็นสาระสำคัญหรือไม่ การจะเปลี่ยนเรือดำน้ำมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ถ้าจะไม่ซื้อเรือดำน้ำหรืออะไรแบบนี้
จะเปลี่ยนเป็นฟรีเกตจะเปลี่ยนเป็นนั่นเป็นนี่ได้ไหม
เออ มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ทำได้ไหมอืม
ประเด็นที่สาม
การอนุมัติให้แก้ไขเครื่องยนต์ อำนาจอยู่ที่ใคร
นั่นสิ
ใครมีอำนาจ
โอเคโอเคเราจะต่อสายไปที่คุณสุทิน
อืม
คลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปสอบทานกันอีกครั้ง
ค่ะ
ปูพื้นกันนิดหนึ่งเรื่องที่กองทัพเรือหารือรวมทั้งสิ้นสามประเด็นความคืบหน้าก็คือหนึ่งอัยการตอบกลับมาแล้ว
ค่ะ
สองรัฐมนตรีสุทินได้อ่าน
อ่านแล้ว
หนังสือฉบับนั้นแล้วประเด็นที่สามรัฐมนตรีสุทินกำลังจะเรียกผบ.ทร.มาถกร่วมกับฝ่ายนโยบายและฝ่ายกฎหมายเพื่อหาข้อสรุปดังนั้น
ค่ะ เราจะไปตรวจสอบเรื่องนี้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ท่านรัฐมนตรีสุทิน คลังแสงค่ะ
สักครู่เดียวสักครู่เดียว
สวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรีสุทินคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณมรรัตน์วิทนัยครับท่านผู้
ครับครับ
ค่ะ
ชมครับ
จะใช้เวลาสั้นๆจะจะไม่รบกวนเยอะประเด็นแรกประเด็นแรกขอสอบทานว่าอัยการตอบกลับมาแล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ประเด็นที่สองท่านรัฐมนตรีสุทินได้อ่านแล้วใช่ไหมครับ
อ่าได้อ่านนะครับ
ครับย่อหน้าสุดท้ายของอัยการสูงสุดคืออะไรครับย่อหน้าสุดท้ายคืออะไรครับ
ตอบมาอย่างไรบ้างคะ
เออ เอออ่านจำถ้อยคำไม่ได้ทุกถ้อยคำแต่ว่าความหมาย
เอาสาระสาระ
เอาไฮไลท์หลักๆอืม
ความหลักสาระทั้งหมด สาระทั้งหมดนี่โดยผมสรุปเบื้องต้นนะแต่ว่ายังไม่ได้ปรึกษาทีมกฎหมายอย่างเป็นทางการหรอกว่า
ครับครับ
จะทำอะไร จะเปลี่ยนแปลงอะไรในสาระในเรื่องของข้อตกลงใดๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สเปคเครื่องหรือเครื่องหรือขยายเวลาก็ตามต้องเป็นมติครม.ทั้งหมด
อืม อืมอืม
อ๋อมติครม.
ต้องเป็นมติครมอืม
เท่านั้น ต้องผ่านครม.
อืมอืม
ครับ
อืม
อืม ทางสำนักงานอัยการสูงสุดได้บอกไหมครับว่าถ้าจะไปแตะถ้าจะไปเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญในข้อตกลงซื้อขายครม.มีอำนาจไปเปลี่ยนแปลงไปแตะได้ไหมเออ
ครับ เอ่อถ้าฟังดูเป็นเรื่องเขามอบให้เป็นเรื่องนโยบายได้แต่ว่านโยบายนั้นสุดท้ายก็ต้องเป็นมติครม.ทุกอย่าง
มอบให้เป็นเรื่องนโยถ้าจะเปลี่ยนแปลงข้อตกลงซื้อขายอะไรใดๆให้เป็นเรื่องนโยบายเมื่อเป็นเรื่องนโยบายก็ต้องไปจอดป้ายที่ครม.
ครับ ต่อไปที่ครม.แต่มีคำหนึ่งอยู่จะให้คำนึงให้
แต่
แต่
คำนึงถึงเอ่อเงินที่จ่ายไปแล้วประมาณนี้แหละ
เงินที่จ่ายไปแล้ว
อ๋อข้าง
ให้คำนึงถึง เงินหรือทรัพย์สินที่จ่ายไปแล้ว
อืมไอ้ค่างวดที่เราจ่ายไปก่อนหลายงวดเหมือนกัน
ครับให้คำนึงให้คำนึง
ให้คำนึงถึง
อย่าให้เสียหายตรงนั้น
อย่าให้เสียหาย
อย่าให้เสียหายกับค่างวด
ฟังฟังว่าอย่างนั้นครับ
โอเคจะเปลี่ยนแปลงจะแก้ไขข้อตกลงซื้อขายต้องอาศัยมติครม.แต่
ครับ
แต่ครม.ก็ไม่สามารถจะทำได้ทุกเรื่องเรื่องอะไรที่มันขัดต่อกฎหมายย่อมทำไม่ได้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้อันนั้นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วว่า
อันนั้นเป็นพื้นฐาน
ครับมติครม.ไปยกเลิกกฎหมายไม่ได้แล้วแต่ว่า
โอเค
ภายใต้กฎหมายนั้นน่ะ
ครับ
ครม.แปลงได้
โอเคดังนั้นจึงย้อนกลับไปที่ประเด็นตั้งต้นตามกฎหมายสามารถไปเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญในข้อตกลงซื้อขายที่เซ็นกันไปแล้วได้หรือไม่
ได้ฮะแต่ถ้าถ้าครม.เห็นว่า เปลี่ยนแปลงได้ก็เปลี่ยนถ้าเป็นสาระสำคัญ
อืม
ได้
ยกเว้นว่าถ้าคนอื่นนอกจากครม.จะทำไม่ได้
อยู่ที่ครม.
ครับ ครับ
เช่นรัฐมนตรีไปเปลี่ยนเอง หรือใครก็เปลี่ยนเองนอกจากครม.นี่ ฟังว่าไม่ได้
อืมต้องส่งไปที่ครม.เป็นคนชี้
ครับต้องครม.เป็นมติครม.ทั้งหมด
อืม
สรุปครม.สามารถที่จะเปลี่ยนเครื่องยนต์จากเยอรมันเป็นจีนได้มติครม.สามารถเปลี่ยนเรือดำน้ำเป็นเรือฟริเกตเป็นเรืออะไรต่อมีอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
เรืออื่น
ครับแต่ว่าโดยเจตนารมณ์ของการตีความมาก็คือเพียงแต่ให้คำนึงถึงว่าประเทศชาติต้องไม่เสียหาย แต่ว่าเสียหายก็คือผมหมายถึงเงินที่จ่ายไปแล้วนั่นแหละ
ต้องไม่เสียหาย คำว่าต้องไม่เสียหายก็โฟกัสเฉพาะเงินที่จ่ายไปแล้วต้องไม่สูญถูกไหมฮะ
ผมผมคิดว่าเป็นตรงนั้นมากกว่า
ถ้าตีความแค่นี้ก็เป็นตีความแบบเฉพาะเจาะจงตีความแบบมีกรอบที่จำกัดมากนะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมวันที่สิบแปดเนี่ยผมเชิญทีมกฎหมายของกระทรวงมาทั้งหมดมาคุยกันมาตีความกัน
อืม ครับครับ
ครับ
นอกจากฝ่ายกฎหมายของกระทรวงผบตผบทรเนี่ยเขาจะมาด้วยหรือเปล่าครับ
เอ่อผบทรก็ จะเชิญนะก็จะเชิญมาคุยกัน อีกครั้งหนึ่ง
คนละวงคนละวง
ต้องต้องมีการเชิญ เอ่ออาจจะเป็นเดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่อาจจะมาพร้อมกันทีเดียวเลยก็ได้
มันจะได้จบถูกไหมฮะอืม
ครับจะได้จบอาจจะได้จบ
อืมก็ให้ผบทรมาพร้อมกับฝ่ายกฎหมายของทางกองทัพมานั่งสังเคราะห์ร่วมกับฝ่ายกฎหมายของของกระทรวงอืม
ครับ อ่าใช่ ครับอาจจะเป็นทีมกฎหมายของทรด้วย
ครับ ครับ ยังแปลกใจจังเลยเหมือนถ้าเปรียบเทียบกับสัญญาสัมปทานที่รัฐเซ็นกับเอกชนรายไหนไปก็แล้วแต่นะถ้าเซ็นกันไปแล้วนะอยู่ๆจะไปแก้สัญญาสัมปทานเป็นเรื่องใหญ่นะครม.ไม่กล้านะแต่ครั้งนี้อัยการสูงสุดยืนยันว่าอัยการสูงสุดทำความเห็นกลับมาว่าถ้าเป็นมติครม.แก้ได้หมดอย่างนั้นเหรอฮะ
มัน ตรงนี้มันเป็นข้อตกลง
อืม
ที่มันแตกต่างจากสัญญาหรือสัมปทานหรือสนธิสัญญาอื่นๆ
อืม
คำว่าข้อตกลงนี่มันเกิดขึ้นโดย ไม่ใช่มิติกฎหมายอย่างเดียวมันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างรัฐด้วย
ครับ ครับ
มันการมันเป็นการช่วยเหลือแล้วก็เป็นการ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างรัฐด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เปิดให้มีการแก้ไขได้เรื่องข้อตกลงยังไม่บังคับเลย
ครับครับครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ทบทวนได้แก้ไขได้
ครับ
ค่ะ
ครับอืม
ค่ะท่านรัฐมนตรีถือว่าเป็นการ
อืม
set standard ไหม ถ้ามีข้อตกลงแบบนี้ลักษณะแบบนี้แล้วต่อไปมีปัญหาลักษณะแบบนี้นั่นแปลว่าครม.ก็สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขใดๆก็ได้ถูกต้องไหมคะ ถ้าเราจะมองให้มันเป็นเซตมาตรฐาน
ผมก็ลองดูว่าคำชี้คำชี้ขาดมาหรือว่าการตีความของอัยการเนี่ย
ค่ะ
หน่วยงานอื่นเขาจะ เห็นพ้องต้องกันไหมแต่ในความเห็นส่วนตัวผมก็คิดว่า
อืม
มันก็ต้องเป็น standard นั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
แต่อาจจะมีคนแย้งเหมือนกันว่าอัยการยังไม่ใช่ศาลนะอะไรจะมีกฎหมายอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน
ครับอืม แต่คราวนี้แต่คราวนี้ผมไม่แน่ใจว่า พรรคร่วมรัฐบาล รัฐมนตรีจากพรรคอื่นเขาจะกล้าเอออ กับเรื่องนี้ด้วย
ไหม เออ
ไม่แน่ใจว่าเขาจะกล้าเอออกับมติเรื่องนี้ด้วย
เขาเขาก็คงใช้วิจารณญาณกันทุกคนนั่นแหละใช้วิจารณญาณทุกคนแล้วสุดท้ายก็ ถ้าไปร่วมรัฐบาลก็ต้องเป็นอยู่ภายใต้นโยบายรัฐบาลนั่นแหละ
มันอาจจะเกิดปาฏิหาริย์นะคุณสุทินอาจจะเกิดปาฏิหาริย์ว่านัดนั้นถ้ามีเรื่องแก้สัญญาเรือแก้ข้อตกลงเรือดำน้ำ
อืม
ครับ
ลา
รัฐมนตรีพรรคร่วมป่วยกันเป็นแถวเลย
ติดภารกิจ
ก็ ในอดีตมันก็เคยมีแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันอยู่ที่เหตุผล แล้วก็ความสุจริตใจของแต่ละฝ่ายเป็นที่ตั้ง
อืม อืมอืม
ถ้าทุกคนสุจริตสุจริตใจแล้วก็เห็นตรงกันว่าประเทศไม่เสียหายแต่ประเทศได้ประโยชน์
อืม อืมอืม
ผมก็เชื่อว่ารัฐมนตรีก็คงไม่ขัดข้องนะผมคิดอย่างนั้นนะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ถ้าว่าไป ไปเสนออะไรเข้าไปในครม.ที่ดูแล้วมันยังมีวาระส่วนเล่นหรือเขาไม่สบายใจอันเนี้ยมันมันก็จะต้อง มันก็เป็นไปได้
อืมอืมอืมผมเชื่อว่านอกรอบน่าจะมีการปรารภถึงปัญหานี้กับท่านนายกเศรษฐา ท่านนายกเศรษฐาท่านเป็นคนระวังตัวมากโดยเฉพาะอะไรที่มัน ฉวัดเฉวียนในแง่ของข้อกฎหมายนะ ท่านปรารภหรือแสดงท่าทีอะไรอย่างไร บ้างหรือไม่ครับเรื่องที่จะไปเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญในข้อตกลงซื้อขาย
คุณคุณดนัยก็พูดถูกต้องต้อง
ครับ
ก็เกี่ยวกับท่าทีท่านนายก
ระวังตัวมากระวังตัวมาก
โดยเฉพาะต่อโดยเฉพาะต่อเรื่องนี้นะ
ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะต่อเรื่องนี้เนี่ย
อืม
แต่ไหนแต่ไรมาท่านกระชับกำชับให้ ยึดหลักกฎหมายเป็นหลัก
อืม
แล้วก็ดูดูหลักกฎหมายดีๆอย่าออกนอกหลักกฎหมาย
อืม
ค่ะ
อืม
นะกระชับนะกระชับทีนี้
อืม
ในกรณีนี้เนี่ย มันก็มีข้อกฎหมาย แล้วก็มีคำวินิจฉัยขององค์กรที่เป็นองค์กรทางกฎหมายอันนี้ก็ต้องมาพิจารณาควบคู่กันถ้ามันไม่ขัดกันผมก็เชื่อว่า
อืม
ก็ไปได้
โอเคครับครับในเบื้องต้นนะคุณสุทินถามถามกันตรงๆข้าราชการในกระทรวงกลาโหม ที่เกี่ยวข้องนะเขาตีความหนังสือตอบข้อหารือของอัยการ ในลักษณะเดียวกันกับที่คุณสุทินตีความหรือไม่ครับถามจริงๆ
อันนี้ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ถามกันอย่างกว้างขวางนะฮะแต่ว่าเฉพาะคนที่เกี่ยวข้อง
อืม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 
เฉพาะคนที่เกี่ยวข้องก็มีความเห็น ไปในทิศทางคล้ายๆกันใกล้เคียงกันนี่นะฮะ
ครับท่านที่ปรึกษา
ก็คือไอ้ที่ที่ชัดเจนที่สุดตรงกันที่สุดก็คือ มันต้องเป็นมติครม.
โอเค
ทุกคนทุกคนเห็นอย่างนั้นครับ
โอเคโอเคท่านที่ปรึกษารัฐมนตรี พลเอกสมศักดิ์ท่านเลขารัฐมนตรีก็พลเอกณัฐพลทั้งสองท่านก็ก็ก็ตีความหนังสือตอบข้อหารือของอัยการไปในทางเดียวกันกับที่คุณสุทินตีความใช่ไหมฮะ
ก็ก็ยังไม่ได้คุยกันถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ว่าเท่าที่ฟังดูก็ก็ชวนกันไปคุยอีกครั้งหนึ่งเป็นวงใหญ่แต่ว่า
โอเค
โดยเบื้องต้นเราก็เห็นว่าน่าจะ สอดคล้องกันอยู่แต่ว่าพอไปวงใหญ่จริงๆพิจารณารายละเอียดจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นความเห็นที่
โอเค
แตกต่างกันได้ ลองไปดูอีกทีหนึ่ง
โอเควันที่
ผมนัดกันจะนัดกันที่สิบแปดครับ
สิบแปดคำถามสุดท้ายครับ เรามีเวลาตัดสินใจถึงวันที่เท่าไหร่เดือนไหนครับ
ถ้าผมดูตามข้อกฎหมายแล้วมันสิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนมกรามัน deadline และมัน deadline แล้ว
ต้องมีคำตอบให้เขา
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับครับครับ
และถ้าสิ้นเดือนนี้ยังไม่มีคำตอบสุดท้ายจริงๆจะเกิดอะไรขึ้นกับข้อตกลงนี้ครับ
จะมีผลอะไรกับเราไหมคะผลกระทบ
เออก็ก็อาจจะต้องเอาเข้าครม.ขยายเวลาได้
ขยายเวลา
ขยายเวลาไปก่อน ครับ
โอเค
ก็เป็นมติขอมติครม.เพื่อขยายเวลาไปก่อน
หมายถึงขยายเวลาในการเพื่อหาคำตอบใช่ไหมคะ
เพื่อเพื่อ เพื่อหา
ศึกษาอืม
แนวทางที่ดีที่สุดว่าเราจะเลือกทางไหน
โอเค
อืมแล้วฝั่งโน้นนะคะ
แต่ว่าถ้าหากว่าแต่ถ้าหากว่า
จีนยอมให้ขยายเวลาหรือเปล่า
เออฝั่งโน้นนะฝั่งจีน
แต่ถ้าหากว่า หาข้อยุติได้เร็วก่อน ก็ไม่ต้องขยายเวลาครับ
โอเค
ค่ะ
ครับ
นั่นแปลว่าฝั่งจีนเนี่ยแสดงว่าถ้าสิ้นเดือนนี้เรายังต้องขอขยายเวลาเพื่อหาคำตอบเนี่ยฝั่งจีนเขาก็ต้องเขาเขายังให้เราได้ใช่ไหมคะยังมีเวลาให้เราได้ใช่ไหมคะ
เขาโอเคใช่ไหมฮะเขาโอเคใช่ไหม
ฟัง เขาก็โอเคคงไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าทางเขาเองเขาก็
โอเค
ก็รับทราบข้อขัดข้องอยู่
โอเคได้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 กราบขอบพระคุณมากครับคุณสุทิน
ของของเขาด้วยครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับครับครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะท่านรัฐมนตรีสุทิน คลังแสง
เรื่องนี้เรื่องใหญ่
มาก
อยากอ่านหนังสือตอบข้อหารือของสำนักงานอัยการสูงสุด
word by word ใช่ไหมอยากดูใช่ไหมคะว่าเขียนมายังไง
อยากดูอยากดูถ้าฟังตามนี้คล้ายกับว่า
word by word
สำนักงานอัยการสูงสุด ตอบข้อหารือกลับมาว่า
เปลี่ยนแปลงอะไร
ถ้าเป็นนโยบายและถ้าเป็นมติคณะรัฐมนตรีสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญ อะไรใดๆในข้อตกลงซื้อขาย ได้
อืม
ผมงงนะ
ก็ฟังได้ว่าเป็นแบบนั้นแต่ก็มีแนบนิดนึงว่าให้คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก
ก็คือ ตีความอย่างแคบก็คือหมายถึงแค่เฉพาะเงินที่ได้จ่ายไปแล้วไอ้ค่างวดที่จ่ายไปแล้ว
ค่ะ
ปกติซื้อของชิ้นใหญ่ๆแพงๆวงเงินเยอะๆเนี่ยมันก็จะจะทยอยจ่ายคนขายเป็นงวดงวดงวดถูกไหม
ทยอยเป็นงวด ใช่แบ่งจ่ายจนกว่าจะสุดท้ายรับมอบนั่นแหละ
นี่เราจ่ายกันเกือบหมดแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไป
ใช่
เกือบเกือบน่าจะเจ็ดแปดพันล้านแล้วมั้ง
อืม
นะ
ค่ะ เจ็ดพันกว่าล้านอะที่มีข่าวมาก่อนหน้าจ่ายไปแล้วอะเงินตรงนี้ก็เป็นเงินสำคัญนะ
แต่ว่าแต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะ
อืม
ขณะนี้ผมข้ามช็อตเรื่อง เรือดำน้ำขณะนี้ผมข้ามช็อตเรื่องจ่ายไปแล้ว เจ็ดแปดพันล้านจะทำอย่างไร
อ่าแล้วไปตรงไหนคะ
แต่ประเด็นที่ผมคิดว่ามันเป็นสาระสำคัญยิ่งๆเลยก็คือ ก็คือมันจะกลายเป็นบรรทัดฐานนะ
นี่ไง
มันจะกลายเป็นบรรทัดฐานนะ
บรรทัดฐานของประเทศไทยของการจัดซื้อจัดจ้างของการทำข้อตกลง
ราชการ เซ็นสัญญาซื้อขายของกับใครก็แล้วแต่
เออ
ในเวลาต่อมาสามารถ ใช้มติครม.ไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขเงื่อนไขในข้อตกลงซื้อขายได้ทุกเรื่อง
เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแก้ไข เออสำคัญไม่สำคัญทุกประเด็นอย่างเรื่องเครื่องยนต์บางคนเขามองเป็นสาระสำคัญนะ
ทุกเรื่อง เป็นเป็น
เรื่องเปลี่ยนเครื่องยนต์ในกรอบเวลายังส่วนหนึ่งนะแต่เครื่องยนต์เนี่ยถือเป็นสาระสำคัญ
เป็น เป็น เป็น
ถูกไหม
สาระเครื่องยนต์เรือดำน้ำมันต้องเป็นสาระสำคัญสิ
เพราะมันเป็นหัวใจ
ใช่ ใช่
<laughs> มันเป็นหัวใจนะเออ
ตรงนี้เป็นอะไรที่ผมรู้สึกสะดุดนิดหนึ่งผมว่ามันจะกลายเป็นบรรทัดฐานนะ
ใช่ตะกี้ก็ได้ถามท่านรัฐมนตรีถือว่าเป็นการสร้างบรรทัดฐาน
กลายเป็นบรรทัดฐานนะ
standard ขึ้นมาหรือเปล่า
กลายเป็นบรรทัดฐานนะ
แน่นอนพอมันมีอะไรถูก set standard เชื่อเหอะมันก็สามารถที่จะตรงนี้ไปอ้างอิงด้นใช้ในกรณีเคสอื่นๆหลังจากนี้ได้
ปกติ เรื่องหารือแบบนี้มันจะเข้าไปที่ สำนักงานคดีที่ปรึกษา
ค่ะ
คือในสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยเขาจะประกอบด้วยหลายๆสำนักสำนักคดีพิเศษสำนักคดียาเสพติดสำนักคดีทุจริต
ใช่ แล้วแต่ว่าเรื่องไหนเข้าช่องไหน
มันน่าจะมีสำนักงานที่ปรึกษาซึ่งผมไม่แน่ใจว่า ปัจจุบันใครเป็นอธิบดีอัยการสำนักงานที่ปรึกษา และเรื่องนี้ เรื่องนี้ถูกจ่ายไปที่ใคร
ค่ะ
เรื่องนี้ถูกจ่ายไปที่ใครอยากรู้จังเลย
อืม
เป็นบรรทัดฐานใหม่นะ มติครม.สามารถแก้ไขอะไรได้หมดเลยเหรอ
แต่เดี๋ยวขอก่อนไปหา
โอ้โห
ฉบับเต็มก่อน อยากไปดูฉบับเต็มเหมือนกันมาอ่านทุกตัวอักษร
พักสักครู่